วันนี้เรามาบุกห้องนัชชากับพี่โชคนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าแอร์ห้องนัชชากับพี่โชคเสียเขาก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่
อืม
แต่ที่นี่ก็ร้อนเหมือนกันนี่ใช่ไหม
เออใช่
เอ้าแล้วนัชชากับพี่โชคหายไปไหนเนี่ย แอบอยู่ในนี้กันเหรอเนี่ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เอาผ้ามาขึงเป็นถ้ำอย่างนี้เลยเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
พี่พิมพ์แต่ตอนนี้ทำพังแล้วเพราะพี่พิมพ์มาพี่พิมพ์จับบึ้ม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 เลย
อ้าวเหรอ อ้าวขอโทษนัชชาไหนนอนห้องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ร้อนมากเลย
ร้อนเหรอทำไมอ่ะแอร์ห้องนี้เสียเหมือนกันเหรอ
ค่ะพี่พิมพ์ร้อนมากเลยช่วยด้วยนะ กลางคืนอะเหงื่อเหงื่อเต็มเลย ร้อนแรงมากร้อนแรงแบบเหมือนอยู่ในนรกอะ
งั้นเดี๋ยวพี่พิมพ์กับพี่ครับเนี่ยจะช่วยนัชชากับพี่โชคเอง
เย้
ช่วยไง
เย้เย้
เราจะมาสร้างแอร์จากกล่องโฟ
ทำเป็นเหรอ
ม เป็น
หนูปีนลงมาจากอันนี้ยังได้เลย
เดี๋ยวอุปกรณ์ไปไปไปเร็ว
โอ้ยโอ้ย
เราจะมีเอแล้วเราจะมีเอแล้วเราจะมีเอแล้ว เราจะมีเอแล้ว
นี่อุปกรณ์มาแล้วจ้า
โอ้ย
วาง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 
จริงไหมจริงจริงไหม
นี่ นั่งลงครับ
โอ้ย
นี่นะชาพี่โชค นี่คืออุปกรณ์ที่จะทำแอร์ให้พวกหนูกัน นี่ไง
ว้า ว
โอ้ยโอ้ย
นี่อุปกรณ์
น่าใช้อ่ะ
ไหนคะทำยังไงไหนบอกสิ
ก็คือเราจะใส่น้ำแข็งเข้าไป
อือหือ
แล้วก็เปิดพัดเดี๋ยวต้องมีรูตรงนี้ด้วย
อ๋อต้องมีรู
จิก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 
แล้วก็รูตรงนี้สองอัน
อือหือ
เพื่อเพื่อที่จะใส่ท่อเข้าไป
อ๋อ
แล้วก็จ่อหน้า
อ๋อ ก็คืออันนึงเอาไปให้เตียงพี่โชคอันนึงได้ไปให้เตียงราชาใช่ไหม
แต่ตรงนี้จะเป็นรูเพราะจะให้พัดลมเป่า
โอเคได้ มาเราขออนุญาตเปลี่ยนที่ให้มันกว้างขึ้นนะคะ มา
พี่พิมพ์หาเนี้ยอะไรเหรอครับกุโล
มาทำเอง
โอ้ยทำไม่เป็น
เป็นครับอยู่ไปทำมันนู้น
ไม่เป็นอยู่อ้ายเกือบโดนแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันกรีดให้พี่พิมพ์
ครับว่ายูอะไรมันไม่ได้ทำอย่างนั้น
อย่างนั้นก็ทีมเข้าไปแล้วกัน เออ
เห็นไหมไม่ขาดด้วยเจาะแล้วมันหนาเห็นไหมเนี่ย
ดีดีดี
ดีอยู่
โอ้ พอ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 
นี่เห็นไหม
แป๊บหนึ่ง
มามันไม่กลมต้องทำอย่างนี้
ขอ แป๊บหนึ่ง ใส่เข้าไปได้ก็พอแล้ว
โอเค นี่ไงพอแล้วค่ะ
โอ้แสงเสียง
แต่งให้มันสวยงามเห็นไหม
ไม่ได้ตกแต่งให้สวยครับแค่อยากให้แอร์มันออก
เออ ของไอดีกว่า
ไม่
ใช่ผมไม่พิมพ์สีดำสวยมาก
เห็นไหม เด็กไม่โกหก
เด็กโกหกตลอด
<gasps> พี่คำว่าหนูโกหกแล้วค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้โกหก
เห็นไหมคะมันไม่ได้เนี่ยแย่มาก เห็นไหมครับของยูกากมาก
นั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละ
ต้องติดข้างในด้วยณชาดูจากทรงแล้วคิดว่าใครเก่งกว่ากันคะ
พี่พิมพ์
เห็นไหมเด็กไม่โกหก
อะไรขนาดคาริเบียนชนะเลย
ไม่จริงเอิมพี่โชคคิดว่าพี่พิมกับพี่ครับใครเก่งกว่ากัน
อะไร
พี่ครับ
เฮ้ยไม่ได้นะ
โอ้ย
นี่ต้องโดนไขควงไปพี่ครับกากมากพี่พิมพ์เก่งมาก
ครับยูทำไม่เป็น อืมเห็นไหมเนี่ย
พี่โชคสั่งสอนดิ
ให้เขา เอ้ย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 อย่ายุให้พี่น้องเขาตีกันสิโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปครับเจาะอันนี้เลยที่ฝา เจาะ
เต็มเต็มหน้าเลย
พี่คะห้องหนูเลอะแล้วค่ะ
ไอ้พวกมันเล็กเกินไปนะอืม
ได้แล้ว
อ่าหรือต่อไปก็ชก
อุ้ยครับอย่า ไม่ต้องมีต้องทำ marking ไว้สี่
ฮะ marking
วง
marking ความดีพร้อม
สี่วงทำแล้วมันต้อง
marking ความดีพร้อมสามสี่สะอาด ละเอียด
นี่ไง
สุภาพ ตรงเวลาสมาธิสะอาดละเอียดสุภาพตรงเวลาสมาธิ จบแล้ว ทำเป็นไหมนี่
เฮ้ยครับมันไม่ตรงอะใหม่เดี๋ยวไอ้นี่ให้
เอาไม่ต้องตรงให้ด้วยไม่ต้องสวย
มันไม่สวยต้องทำอย่างนี้นี่
นี่แชะแชะนี่แชะแชะ
นี่ได้แล้วเห็นไหม ยูทำความสะอาดไปนะครับอยากจะไปเติมน้ำแข็ง
เอาให้เอาทำไมไม่ให้น้องๆเขาทำอ่ะ
ไม่เดี๋ยวไปเติมน้ำแข็งมา
ไม่เอาหนูไม่ทำหนูไม่ทำ
ตอนนี้เกิดดราม่าขึ้นนะคะก็คือณชางอนไหนณชาเป็นไรคะ เขาไปหยิบไม้กวาดใช่ไหมแล้วหยิบผิดแล้วพี่โชคหยิบมาได้ก่อนเขาก็เลยงอนเหรอคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม งอนทำไมณชาไม่ได้มีอะไรเลยลูกวันนี้เร็วมาให้พี่พิมพ์ก่อนเร็วมาเร็ว เอามาเร็วเป็นไร เอา ไหนณชาเป็นไรหืม มาเร็ว
ไม่เอา
ทำไงดีอะพี่โชคเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พี่พิมฟังหน่อยครับ
นะจ๊ะเอาผิดผิดอันนั้นอันนั้นเขาไม่เอาอีกตลอดไปแล้ว เขาเขาเอาอันใหญ่
อ๋อน่าจะหยิบผิดอันไปเร็วเร็ว
ไม่ต้องลองนะ
ไม่ใช่เขาเก็บเก็บเก็บแล้วก็อยู่ ไป
งอไม่เป็นอะยังอะยังงอเพื่อยังไม่เป็นเลย
ไม่เป็นไรก็แค่ไปรูปหลังบอกว่าโอ้โอ้แค่นี้แหละไปเร็ว
ที่ทำดีเขาเสียบอยู่มากกว่า
She wants you ไป เร็ว
No she wants you.
No she wants you
No she wants you.
No
No
ไปเลย
No you.
นี่นะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการเอาน้ำแข็งไปใส่ถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เย็นเจี๊ยบ
ระวังน้ำแข็งตกโอ้
โอเค แล้วก็นี่นะคะฝาอาจจะเห็นว่ามันกลมขึ้นเพราะว่าป๊าป๊าไปตัดให้มันกลมขึ้นนะคะโอเคมาปิดฝาเลยนะ
แต่พัดลม
เปียบพัดลมมา
เอ้ามันต้องเป็นอันตลอดอ่ะ
ได้เป็นผู้ชายอ่ะ มา นี่เราพัดลมจ่อไปแล้วก็เปิดเลย มันจะมีแอร์ออกมาจากทางนี้
อืม
มีไหม
<laughs>
เดี๋ยวพี่โชคจับซิมีไหม
มี
มีใช่ไหมเห็นไหมมัน work เอ้ยแต่ว่าลมทำไมมันออกมาข้างๆหมดเลยอะเราเอาแล้วครับถือต้องปิดไว้
ทำไมนี่เย็นกว่านี้
จริงเหรอ
เออ
เพราะว่าไอเก่งไงอันนี้มาของไอ
ถ้าเดี๋ยวก่อนไอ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 วางน้ำแข็งไว้ตรงนี้นะ แบบชิดเลย
อ๋อรู้แล้วอันนี้ท่อมันสั้นกว่าไงของยูท่อมันยาว
แต่ติดสกอตเทปอันสีขาวแปลว่าเก่งกว่า
เฮ้ยไม่เกี่ยวเราต้องหาอะไรมาตัดท่อให้ท่อมันสั้นขึ้นใช่ไหมคะ
เกี่ยว
ใช่ลองไปนี่ซิลองไปอยู่ในเตียงสมมติตอนกลางคืนหนูร้อนนี่กาวท่อเสียบเข้าไปในเตียงเลยนี่นี่อ่ะขึงเตียงสิ
เอาเอา
เอามามา นี่
โอ้
มาเดี๋ยวพี่ช่วย แอร์เสร็จแล้วไปลองดูว่าเย็นไหมเร็วนะชาเย็นเจี๊ยบเลย นะชาใส่หัว นะชาไปลองเร็วไป เร็วๆพี่พิมพ์อุตส่าห์ทำให้เลยนะ ร้องไห้ทำไม เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงคือเขาหยิบผิดอันแล้วก็เขาก็เลยงอนเหรอคะ แค่นี้เนี่ยนะคะ <laughs> นะชาไม่มีใครว่าหนูเลยหยิบผิดอันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ฮึ หมอนทิ่มหัวเลยอ่ะชามาแล้วนะคะไหนชาเลือกเลยอันไหนเย็นเลยนะชาเลือกเอานี้ใช่ไหม
อันนี้ เข้าไปเลยเจาะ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 
นั่นแหละเอาเข้าไปเข้าไป นี่ตอนกลางคืนหนูร้อนๆแล้วเอานี้เจาะเข้าไปนะมันจะเย็นมากเลย
หนูจะไปร้อนทุยาทุยาแล้วเอ้ยเอ้ย
ไหนลองซิมันเย็นไหม เย็นปะ
อืมก็เย็นนิดนึง
ก็เย็นนะ
ประมาณแบบยี่สิบห้าองศาเอ้ย
อื ม มันก็เย็นนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เย็นอย่างที่คิดตอนแรกคิดมันจะแบบฟูเย็นๆออกมาแต่ว่ามันไม่ได้เย็นขนาดนั้นนะคะ
โอ้แต่สายมันเย็นนะตรงเนี้ย
เออแต่สายมันเย็นนะแต่ว่าอันนี้มันไม่เย็น <laughs> มันก็เย็นแต่ว่า
สายมันเย็นเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบ
ใช่ก็คือสมมติตอนกลางคืนร้อนๆเนี่ยเอามาจ่อหน้าก็คือได้เหมือนกันจ่อเย็นไหม
กินมาม่าเผ็ดตอนตีสามชอบร้อนตรงไหนก็ส่งตรงนั้นร้อนตรงจมูกก็ส่งตรงจมูกร้อนตรงหูก็ส่งตรงหูร้อนตรงหลังก็ส่งตรงหลังร้อน หรือว่านี่เรายัดไปในเสื้อก็ได้ค่ะจะได้ยินทั้งตัวอ๋อแต่มันไม่เย็นเลยนะคะปรับค่ะ ปรับค่ะเออเบอร์สาม ทำไมของหนูไม่ค่อยมีลมเลยอ่ะ อ่ะพี่โชคอ่ะ ไม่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  อ่ะเดี๋ยวยัดใส่อีกันนะคะ จีบบูบูจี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 